สวัสดีค่ะ มื้อนี้ภาคสองนะคะ ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ สิพามาทำสวนต่อไปนะคะ หลังจากที่อันเอาหญ้าออกจากเอ่อพื้นซีเมนต์แล้วค่ะ ก็ต้องมาทำสวนรกหญ้านะคะ ตรงนี้สิเป็นคือจั่งกุหลาบมัน มันร่วงลงมาน่ะค่ะ ดอกกุหลาบมันแห้งร่วงลงมา ก็ต้องเอาออก เดี๋ยวมันสิปลิวไปทางอื่นแฮ่งสิยากไปใหญ่ล่ะบัดทีนี้ค่ะ ก็รกไปเรื่อยๆล่ะค่ะหญ้า บ่ค่อยหลายดอกค่ะ แต่ว่ามันจะมีเศษๆของใบไม้แห้งแหน่อิหยังแหน่ค่ะ เราก็ต้อง อั่น อั่น ซาวๆไปเรื่อยๆ ใส่ขยะค่ะ ต้องเบิ่งดีดี ส่องซ้ายส่องขวา หน้าหลัง ทั้งในหลังต้นนอกต้นนะคะ บัดนี้ก็ให้กรรไกรตัดจักหน่อยค่ะ เล็มจักหน่อย โอเค ก็มาเริ่มทางใหม่กันนะคะ กับมีเครือนั้นเครือนี้ค่ะ มันเลื้อยมาจากไสก็บ่รู้ล่ะ ก็ดึงออกไปเรื่อยๆอะค่ะ จักมันอิหยังแหน่ จักเครือไม้แห้ง เครือไม้บ่แห้ง เราก็ดึงเอาดึงเอาล่ะค่ะ จักอิหยังแหน่บุ คันแนวเราบ่เห็นเนาะ มันก็เลื้อยมาเรื่อยๆนะคะ อั่น เป็นไม้เลื่อย ทางนี้เขาเจ้าสิเป็นดำดำนะคะ แต่ว่าดินเขาเจ้าดีนะ ล้วนแบบว่าบ่แข็ง บ่มีขี้หินทราย บ่มีอิหยังคือบ้านเรานะคะ ดีค่ะ ล้วน เห็นบ่ค่ะ บ่ได้มีอุปกรณ์หยังที่สิต้อง อั่น มาขุดมาหยังเลยค่ะ ใช้มืออย่างเดียวเลยค่ะ รกก็ง่ายง่ายค่ะ เห็นบ่ค่ะ อั่น อันนี้ก็มันก็ซ่อนอยู่ทางใต้ เดี๋ยวสิได้ตัด อั่น ง่าพวกนี้ออกอยู่ค่ะ ก็ต้องได้ง้างขึ้นทางเทิง แล้วก็เราก็ต้องรกออกอะค่ะ โอเค อันนี้ก็คือก่อนทำนะคะ ก่อนทำเอามาให้ดูกันว่าเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ก็บ่เป็นหยัง บัดทีนี้หลังทำ หลังทำเราเป็นจั่งใด โอ้ ก็ไคแหน่จักหน่อยค่ะ เพราะว่ามันสิมีพวกเศษเศษแล้วก็ใบไม้แห้งอิหยังจั่งซี้น่ะค่ะ เราก็ต้องเก็บออก แต่ว่ามันก็คือว่าล่ะเนาะค่ะเนาะ คันบ่มีหญ้ามันก็ดูดีไปอย่างหนึ่ง เอาละค่ะ คันผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ